รินเห็นคุณดูเครียดแล้วก็ดูกังวล ตั้งแต่วันที่คุยกับคุณแม่แล้ว
เป็น ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ผมอยากให้คุณรู้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำเนี่ย ผมทำเพื่อคุณกับอาม
การว่านี่ก็เลยเวลามามากแล้วนะคะ เราควรจะประชุมต่อให้เสร็จ เพราะว่า ต่อให้พี่คล้าวจะมาหรือไม่มา มันก็ไม่มีผลอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ
แกหมายความว่าไง ในเมื่อคุณแม่จะแต่งตั้งให้พี่คล้าวเป็นรองประธาน แล้วพี่คล้าวจะไม่มีผลได้ยังไง
ก็ตามระเบียบการประชุม ถ้าผู้ที่ถูกเสนอชื่อไม่ได้อยู่ในที่ประชุม ก็ต้องถือว่าสละสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ต่อไป จะเป็นการลงคะแนนเลือกรองประธานบริษัทเลิศวรา ชื่อแรกที่ถูกเสนอเข้ามาก็คือ คุณอะคร้าว เลิศวรา
ฉันอยากจะขอเสนอเพิ่มอีกคน คนที่ฉันจะเสนอก็คือ
เข้าไม่ได้นะครับ มีการประชุมของผู้ถือหุ้นอยู่ครับ
ผมมีเรื่องสำคัญที่จะมาแจ้งผู้ถือหุ้นทุกคนทราบ
มีอะไรอ่ะเขากำลังประชุมไม่เห็นเหรอ
คุณท่านคะ รถของนักคล้าวโดนสิบล้อชนค่ะ